มาถึงโรงเรียนอนุบาลทุ่งฝน ที เอ จากจังหวัดอุดรธานีครับ พี่น้องชาวอีสานครับส่งใจเชียร์เด็กๆด้วยนะครับ วิ่งออกไปแล้วครับผ่าน ยี่สิบ เมตรครับ สามสิบ เมตรครับคุณผู้ชมครับ และกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยนะครับ เข้าสู่เส้นชัยไปแล้วครับ แปดจุดเจ็ดสอง วินาทีครับ โอ้โห
ซ้อมกันมานานมากไหมครับ กี่เดือนกี่เดือน
หนึ่งปีเต็ม
คุณผู้ชมครับ ซ้อมกันมาหนึ่งปีเต็ม เอาพวกเราส่งเสียงให้กล้องยินดีหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
จิตวิญญาณแห่งความท้าทาย อยู่ข้างในจิต ท้าย อยู่ข้างในจิตใจเราทุกคน แต่หากไม่มีใจจะก้าวไป คงไม่มีวันถึงจุดหมาย ทุ่มสุดใจและมุ่งก้าวไป ไม่ว่าต้องล้มและต้องลุกสักเท่าไหรแม้อ่อนแรงแต่ไม่เคยอ่อนใจ เพราะเรามีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวถ้าหากต้องล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย จิตที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน ไม่มีวันถึงจุดหมายทุ่มสุดใจและมุ่งก้าวไป ไม่ว่าต้องล้มและต้องลุกสักเท่าไหรแม้อ่อนแรงแต่ไม่เคยอ่อนใจ เพราะ มีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวถ้าหากล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้นชัย ที่พลังแห่งใจก้าวไปพร้อมกัน
ขออย่าให้ล้มก็พอนะฮะ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ เวลาดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าที่ภาคขอขอบคุณฮอนด้านะครับรุ่งเรืองเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้สนับสนุนทุกอย่าง
ก็ดีใจดีใจมากนะครับ เพราะว่า ถือว่าถ้าเราได้ในปีนี้ก็แสดงว่าเราเป็นโรงเรียนแรกที่
โรงเรียนต่อไปนะครับในลำดับที่ยี่สิบนะครับจากจังหวัด
ที่รักษาแชมป์ได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่มีทีมไหนรักษาแชมป์
ประจวบคีรีขันธ์นะครับโรงเรียนบ้านหนองตะเภานะครับเด็กชายณัฐวุฒินันทอินทร์นะครับเป็นหัวหน้าทีม
ปีต่อปีได้ นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยได้ สองสมัยแต่เขาก็ต้องเว้นช่วงแต่เราเป็น
บริษัทฮอนด้าหัวหินจำกัดให้การสนับสนุนสถิติรอบภูมิภาคครับสิบจุดสองหนึ่งวินาที
ถ้าเราได้นะครับก็จะเป็นทีมแรกที่ ที่รักษาแชมป์ได้ นะครับ ก็จะเป็นเกียรติประวัติกับกับโรงเรียนนะครับ
ยังไงบ้างคะสำหรับการที่ตอนนี้ทุ่งฝนได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งอยู่
สิบจุดหนึ่งแปดน้องๆทำลายสถิติตัวเองจากภูมิภาคนะครับขอบคุณนะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่า ทีมที่เหลือเดี๋ยวคงทำเวลา สู้เราไม่ได้หรอกครับ
ต่อไปลำดับที่ยี่สิบเอ็ดจากศรีสะเกษ
ครับที่หนึ่งคงแน่นอนแล้วครับ
อาจารย์มั่นใจใช่ไหมคะ
ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โรงเรียนอนุบาลกันทรารม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์